สวัสดีครับ มาดูความคืบหน้านะครับ ในการ สร้าง ศาลานะครับศาลานั่งเล่น กลางน้ำนะครับ อันนี้ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับ อันนี้ เวลากลับมาบ้านนะครับ ก็จะมีไก่มีเป็ดวิ่งมาต้อนรับนะครับ เพราะว่าท่าทางจะหิวข้าวนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ใช้เป็นไม้เก่าๆนะครับ เพราะว่าไม้นี่คือเราจะไม่ได้ฟิกนะครับ ฟิกขนาดไม้ ไม้นี่คือมีเศษไม้เก่าๆอะไรก็มาใช้นะครับ อันนี้เป็นไม้ เสานะครับ เสาสองต้นนะครับ ใส่ แล้วอันนี้เป็นแผ่นไม้ใหญ่ๆ จะมาทำเป็นทางเดินขึ้นนะครับ อันนี้ก็หลังคานะครับ หลังคาจะยื่นยาวนิดนึงนะครับ อันนี้ค่อนข้างเตี้ยหน่อยแต่เดินไม่ชนนะครับ ไม้พื้นรู้สึกว่าจะขาดนะครับ อาจจะเลื่อยอีกสักต้นสองต้นนะครับ แต่ว่า ลองสะสมไม้เก่าดูนะครับ ว่ามันจะได้เต็มหลังหรือเปล่านะครับ อันนี้ พ่อผมสร้างเองนะครับ สร้างเองคนเดียวนะครับ ก็คือไม่ได้จ้างช่างนะครับ ก็พ่อแกอยู่บ้านก็ ให้แกทำเล่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ความคืบหน้า ก็มารอดูนะครับว่าเสร็จแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้รีบนะครับ ก็ทำเรื่อยๆ แล้วแต่ พ่อแกว่างก็มาทำให้นะครับ อันนี้เป็นทรงจั่วธรรมดาง่ายๆนะครับ สร้างในอันนี้ จริงๆจะออกแบบให้มันโมเดิร์นให้มันทันสมัยให้มันดู ดีๆก็ได้นะครับ อันนี้แต่ผมชอบแบบธรรมดาธรรมดานะครับ สไตล์เดิมๆ สไตล์เก่าๆนะครับ ก็คือ หลังคานี้ก็จะเข้ากันกับตัวบ้านด้วยนะครับ บ้านที่สร้างไปแล้วนะครับ บ้านที่สร้างไปแล้วก็เป็นทรง จั่วแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ก็จะจั่วสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับ ก็ เก็บของนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาสังกะสี มาทำนะครับ อันนี้ ก็ขอจบการรีวิวความคืบหน้าในการก่อสร้าง ศาลานั่งเล่นกลางน้ำเพียงเท่านี้นะครับ ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อันนี้คือเรื่องงบประมาณนะครับ งบประมาณผมคงจะชี้แจงไม่ได้นะ เพราะว่า ค่าแรงก็ค่าแรงฟรีนะครับ และ ค่าไม้นะครับ ค่าไม้ก็เป็นไม้เก่าๆด้วยนะครับ มาผสมผสมกัน ก็จะมีแค่ค่าเลื่อยไม้นิดหน่อยๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ให้ดูเป็น แนวทางนะครับ อาจจะมีทำที่นั่งทำอะไรเพิ่มด้วยนะครับ ก็รอดูนะครับ ก็ ไปแล้วครับ